รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแจ้งเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ ที แคส สี่ Direct Admission ไม่จำกัดคะแนน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแจ้งเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ ที แคส สี่ Direct Admission ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิเศษในรอบนี้ไม่จำกัดคะแนนล่าสุด สามารถสมัครใหม่ได้ หากยังไม่ยืนยันสิทธิ์รอบอื่น แต่หากยืนยันสิทธิ์แล้ว ต้องสละสิทธิ์ก่อนจึงจะสมัครได้ เหมาะมากสำหรับน้องๆนักเรียนชั้นม หก ที่ยังลังเลหรืออยากเริ่มต้นใหม่ ราชมงคลธัญบุรีพร้อมเปิดประตูต้อนรับทุกความฝัน เลือกเรียนในสาขาที่ชอบ เติบโตในทางที่ใช่ กับมหาวิทยาลัยที่พร้อมพัฒนาคุณทั้งทักษะและตัวตน ผู้ที่สนใจเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โอ อาร์ อี จี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่ Facebook สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี